สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอเสนอการถ่ายทอดสดศึกฟุตบอล FA Cup นะครับเดินทางมาถึงในรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับ จากเอติฮัดสเตเดียมครับ แมนซิตี้เล่นกับเบิร์นลีย์ครับ เกมเริ่มครับ แล้วได้ยิงเอ้าโอ้โห โอ้โห ที่คุ้นเคยครับห้องนี้ครับนาธานเทล่าไม่ได้ครับโอ้โหเจอเสียบเอาไว้ก่อนโดยรูเบนดิอาส เล่นที่บอลครับเสียบมั่นนะครับรูเบนดิอาส ได้มงแล้วยิงลูกนี้ไม่ได้ครับโอ้โห อัลวาเรสยิงบอลฉลับครับอาเรส ปล่อยให้บอลออกหลังเป็นเตะมุม ดูโอกาสของฮาลันด์ครับและลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห 1-0 ครับซิตี้ออกนำไปแล้วครับจากเออร์ลินบราวน์ฮาลันด์ไม่มีใครกลับไปซ้อนครับฮาลันด์โขกชงคืนแล้วขยับต่อเลย โอ้เห็นฮาลันด์ขยับแล้วนี่หายแน่ ฟิลโฟเดนด้านในฮาลันด์ขยับแล้วจ่อไม่เหลือครับโอ้โห สุดๆจริงๆครับแล้วมาให้เครดิตกับฟิลโฟเดนนะครับ ลุ้นแฮตทริกอีกแล้วครับ เอียงยิงลูกนี้ ร้ายจริงๆครับแล้วก็จบ 45 นาทีแรกนะครับนอกนะครับ 45 นาทีแรกเนี่ยที่ออกนำ 2-0 นะครับ เดอบรอยวิ่งเข้ามาซัด โด่งเยอะเลย วอลเกอร์ขยับนะครับทางขวา วอลเกอร์มาโล่งๆติดเซฟครับ แบร์รี่พิคอกฟาเรล ซ้ายแล้วครับฮาแลนด์ซ้ายบูติดเซฟครับโอ้โห โฟเดน ยิงลูกนี้ชนเสาอีกรอบแฮตทริกครับ คนจะแฮตทริกอะไรก็หยุดไม่อยู่ครับ ก็คนจะยิงอะครับ 3-0 ครับ มาอีกแล้วครับและฮาแลนด์อยู่ในกรอบแล้วคราวนี้เป็นอาวาเลสบ้างครับ 4-0 ขาดไปแล้วครับเกมนี้ ของเดบรอยครับ
He's been replaced by number 80,
โดนเปลี่ยนออกไปแล้วครับจบที่แฮตทริกครับ ดูบอลทางขวาเปิดมาเอ้าปัดเรียบร้อยครับโคพาเมอร์ 5-0 ฟาเรลปัดมาเข้าทางก็ซ้ำโล่งๆครับ แล้วดูเดบรอยขยับหลอกปั๊มหลอกแล้วให้นิด ดูล็อกมาจอดยิงเรียบร้อย 6-0 ครับแต่ดูเดบรอยให้ดูนี่ครับเป็นคนอื่นต้องให้ออกด้านนอกครับแต่เดบรอยให้ตัดอย่างเงี้ยครับแล้วบอลมันปั่นโค้งให้บอลมาอยู่ตรงหน้าของอัลวาเรสด้วยนะครับ อีก3คู่ ก็จบเกมครับแมนซิตี้เอาชนะเบิร์นลีย์ได้6-0นะครับ